สัตวแพทย์ ความฝันในวัยเด็ก ที่ฉันเคยคิดจะทิ้งกลางคัน จนฉันได้ยินเรื่องของหมอคนหนึ่ง
เนตร ถ้าเธอไม่เรียนออกไป
เขาบอกว่ามีหมอคนหนึ่ง ตลอดช่วงชีวิตของเขา ทำการรักษามาแล้วนับไม่ถ้วน ชีวิตการทำงานของเขา ต้องไปในที่ทุรกันดาร ที่ที่ไกลแสนไกล ไปในที่ที่ไม่มีใครอยากไป ทั้งลำบาก สกปรก และในบางครั้ง เขาก็ต้องเสี่ยงกับโรคระบาด แต่เขา ก็เลือกที่จะไปเพื่อที่จะเอาชนะมันให้ได้ หมอสอนฉันว่า
การเป็นหมอ ต้องมีความรับผิดชอบ สัตว์ ไม่สามารถที่จะ พูดกับเราได้
วันที่สัตว์เจ็บ เจ้าของก็เจ็บไปด้วย วันที่สัตว์ป่วย เจ้าของก็ทุกข์ไม่แพ้กัน หน้าที่ของหมอแบบเราคือ ดูแลทุกชีวิตอย่างเท่าเทียม ทั้งคนและสัตว์
ปณิธานจากรุ่นสู่รุ่น คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย